มะขามคู่ พื้นฐานเกษตรคุณภาพ อุตสาหกรรมทันสมัย นำพาคุณภาพชีวิตสู่สังคมเมืองสีเขียวอย่างยั่งยืน ที่นี่คือเทศบาลเมืองมะขามคู่ ประตูสู่เมืองระยอง ในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ตำบลมะขามคู่ แยกมาจากตำบลพนานิคม เมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2536 และได้จัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลมะขามคู่ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 ตั้งอยู่พื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลมะขามคู่ และยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลมะขามคู่ เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2548 กระทั่งได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลเมืองมะขามคู่ เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 เพื่อรองรับการขยายตัวและการพัฒนาเมืองในทุกมิติ ราประจำเทศบาลเมืองมะขามคู่ เป็นรูปต้นมะขามสองต้น ด้านหลังเป็นภูเขา สื่อถึงที่มาของชื่อมะขามคู่ เทศบาลเมืองมะขามคู่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านเขาจอมแห ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง มีพื้นที่รวม 105 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 65,625 ไร่ ประกอบด้วยพื้นที่ทั้งหมด 7 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านหนองว่า หมู่ที่ 2 บ้านชากนอก หมู่ที่ 3 บ้านมะขามคู่ หมู่ที่ 4 บ้านขนำไร่ หมู่ที่ 5 บ้านชากเจ้าเดียว หมู่ที่ 6 บ้านชากอ้อย และหมู่ที่ 7 บ้านเขาจอมแห มีประชากรรวม 15,774 คน แบ่งเป็นชาย 7,870 คน หญิง 7,904 คน รวม 14,768 ครัวเรือน คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองมะขามคู่ นำทีมโดย นายอมรเทพเล็กโล่ง นายกเทศมนตรีเมืองมะขามคู่ โดยมีนายสุชาติทุยาวัฒน์ นายณัฐธนพลจายเจริญ และนายพศวัตรม่วงแกมไหม เป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองมะขามคู่ นายพานุวัฒน์ชัยเทวกุล เลขานุการนายกเทศมนตรี
นางสาวดา
ศรีเวียงทองคำ นายจิรัฐิศักดิ์ไกรทอง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองมะขามคู่ สภาเทศบาลเมืองมะขามคู่ ประกอบด้วย ประธานสภาเทศบาลเมืองมะขามคู่ รองประธานสภาเทศบาลเมืองมะขามคู่ เลขานุการสภาเทศบาลเมืองมะขามคู่ สมาชิกสภาเทศบาลเขต1 สมาชิกสภาเทศบาลเขต2 สมาชิกสภาเทศบาลเขต3 ขับเคลื่อนงานพัฒนาเมืองร่วมกับนายกฤตินมีลาภ ปลัดเทศบาลเมืองมะขามคู่ รองปลัดเทศบาล และแบ่งออกเป็น 7 ส่วนราชการได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการศึกษา กองสวัสดิการสังคม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ และหน่วยตรวจสอบภายใน เทศบาลเมืองมะขามคู่กำหนดแนวทางการพัฒนาเมืองผ่าน 5 ยุทธศาสตร์สำคัญ ที่เชื่อมโยงทั้งโครงสร้างพื้นฐาน วิถีชีวิตคนเมือง และความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เทศบาลเมืองมะขามคู่ ได้วางแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไว้หลากหลายมิติ เพื่ออำนวยความสะดวก และตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง โดยมีระบบแจ้งซ่อมไฟฟ้าสาธารณะ e-lighting เป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในการทำงานและบริการประชาชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ สานต่อโครงการเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดี การขยายโครงการถนนปลอดภัย การติดตั้งกล้อง CCTV และระบบเสียงไร้สายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในตำบล พร้อมทั้งสร้างกลไกด้านความปลอดภัย โดยทีมงานเทศกิจ และหน่วยงานรับมือภัยพิบัติที่พร้อมดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาด้านการศึกษา การกีฬา ศาสนา และวัฒนธรรม เทศบาลเมืองมะขามคู่ ให้ความสำคัญกับการพัฒนา ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ส่งเสริมการเรียนรู้ สนับสนุนพัฒนาครู ให้มีทักษะการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการจัดหาคอมพิวเตอร์ให้ครบทุกโรงเรียน สนับสนุนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียน และกิจกรรมสร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชน พัฒนาการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย โดยจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลที่ทันสมัย ครบเครื่องเรื่องภาษา 3 ภาษา ได้แก่ ไทย อังกฤษ จีน นอกจากนี้เรายังส่งเสริมกิจกรรมกีฬาเพื่อสุขภาพ การละเล่นพื้นบ้าน และการอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น เช่น ประเพณีลอยกระทง งานแห่เทียนพรรษา และเทศกาลสงกรานต์ เพื่อให้ความงดงามของวัฒนธรรม ยังคงสืบทอดต่อไปจากรุ่นสู่รุ่น ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตและความเข้มแข็งของชุมชน เทศบาลเมืองมะขามคู่ ส่งเสริมการสร้างรายได้ผ่านมหกรรมสินค้าชุมชนโอท็อปและมีการเปิดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้ากลุ่มอาชีพต่างๆ ได้นำเสนอสินค้าท้องถิ่น เป็นการสร้างรายได้ สร้างโอกาส และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน โดยการพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านการศึกษา การประกอบอาชีพ รวมไปถึงการจัดสวัสดิการในชุมชน สร้างสังคม คนในชุมชนไม่ทอดทิ้งกัน โดยมีเป้าหมายให้บุคคลสามารถพึ่งพาตนเอง มีความสุข และดำเนินชีวิตต่ออย่างมีศักดิ์ศรีในสังคม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ชุมชนมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาด้านสาธารณสุข สิ่งแวดล้อม และส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศบาลเมืองมะขามคู่ ใส่ใจสุขภาพประชาชนทุกช่วงวัย สนับสนุนการจัดกิจกรรมด้านสาธารณสุขให้ประชาชนและคนในชุมชน ได้ตระหนักในการดูแลสุขภาพตนเอง และคนในครอบครัว มุ่งมั่นบริการระดับปฐมภูมิ ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค การให้คำปรึกษาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ส่งเสริมการออกกำลังกาย สร้างพลังให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นโครงการจัดบริการด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง มีการจัดเก็บข้อมูลตำแหน่งที่อยู่ของผู้มีภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ตามข้อมูลบริการภูมิสารสนเทศ GIS ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน สนับสนุนเตียงรถเข็น และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ผ่านโครงการศูนย์ซ่อมสร้างและดัดแปลง โดยการนำร่องเป็นศูนย์ซ่อมสร้างแห่งแรกของอำเภอนิคมพัฒนา ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 การจัดตั้งอาคาร MCCS มะขามคู่ Community Care Station สถานีบริการสุขภาพมะขามคู่ ให้เป็นพื้นที่สำหรับชุมชนจัดบริการสาธารณสุข รวมถึงการให้บริการด้านสุขภาพประชาชนทุกช่วงวัย ส่งเสริม รักษาฟื้นฟู ร่างกาย จิตใจ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย และการกายภาพบำบัด ดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก ด้วยการอบรมให้ความรู้ และพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย อีกทั้งการฉีดวัคซีน และทำหมันให้แก่สุนัขและแมว มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตร อีกทั้งรณรงค์ให้ประชาชน ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม คัดแยกขยะก่อนทิ้ง พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ส่งเสริมการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่สีเขียว รองรับผู้มาเยือน ทั้งวัด น้ำตก และจุดชมวิว เพื่อให้เมืองมะขามคู่น่าอยู่ เกิดการท่องเที่ยวกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาด้านการจัดการองค์กร ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เทศบาลเมืองมะขามคู่ ได้รับรางวัลมากมายจากหลากหลายสาขา ทางด้านการบริหารจัดการที่ดี สิ่งแวดล้อม การศึกษา และการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เทศบาลเมืองมะขามคู่ รับมอบประกาศนียบัตรเขตส่งเสริมเมืองอัจฉริยะในงาน Thailand Smart City Expo 2025 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และยังได้รับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนระดับดี ในวันที่ 17 มีนาคม 2568 ณ โรงแรม Miracle Grand Convention จังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยมุ่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย โปร่งใส และใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เทศบาลเมืองมะขามคู่ มีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับในการให้บริการประชาชน เราปรับปรุงระบบบริการให้สะดวกรวดเร็ว พัฒนาบุคลากรให้มีคุณธรรม และใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร ระบบการรับแจ้งเหตุสาธารณภัยต่างๆ e-Fighter ระบบท้องถิ่นดิจิทัล เพื่อรองรับการบริการประชาชนในอนาคตอย่างทั่วถึง พร้อมจัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ และศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนแบบเบ็ดเสร็จ RC ที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย ยกระดับการบริการให้ทันสมัยและครบวงจร สะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส
เมืองแห่งความสุข เกษตรกรก้าวหน้า อุตสาหกรรมทันสมัย มุ่งสู่การพัฒนาเมืองอัจฉริยะ เทศบาลเมืองมะขามคู่ เดินหน้าพัฒนาสู่เมืองน่าอยู่ และทันสมัยอย่างยั่งยืน บนรากฐานแห่งความร่วมมือและคุณภาพชีวิตของทุกคน จากขนาดเล็กร่วมมือพัฒนาเติบโตสู่เมืองเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม